ผู้มีพระคุณมีหลายหลายท่าน เริ่มตั้งแต่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ เพื่อนฝูงญาติพี่น้องเพื่อนฝูง เป็นลำดับ คือคนที่ให้คุณแก่เราช่วยเหลือเราแนะนำเรา ส่วนพ่อแม่เป็นผู้ให้ชีวิตแก่เรา เป็นครูคนแรกของเรา ในทางพุทธศาสนา ถือว่า แม่ ยกย่องว่าแม่อยู่เหนือพ่อ จึงมีคำว่ามาตาหรือมาตุ ปิตุ เอาขึ้นก่อนมาตาปิตุอุปทานะ อย่าขึ้นก่อนยกขึ้นก่อนแล้ว แม่ที่อยู่ ข้างหน้าพ่อ ก็คือยกแม่ขึ้นก่อน ก็ถือว่า แม่รับภาระมากกว่าพ่อที่อยู่ในบ้าน ภาระในบ้านแม่รับภาระมาก ก็คือเป็นผู้อยู่ใกล้ชิดลูกมาก ก็คือเป็นผู้ดูแลทั้งหมด แล้วก็ ส่วนพ่อนั้นอยู่ข้างนอก คอยดูแล ปกครองอยู่ข้างนอก คอย หาอาหาร หรือว่ารับ ภาระทุกอย่างที่ทาง ครอบครัวก็ต้องรับผิดชอบโดยเท้าบ้าน ส่วนในครอบครัวในบ้าน แม่เป็น ผู้นำเป็นผู้รับภาระทุกอย่าง ทั้งลูกด้วย แล้วก็งานบ้านงานเรือนงานครัว อยู่กับแม่ทั้งหมด พอเกิดมา นอกจากกินน้ำนมของแม่แล้ว แม่ให้กินข้าว แม่เป็น ผู้ บดอาหารหรือข้าว มาทำเป็น ข้าวต้ม ใช่ไหม มาตอนสังเกตเห็นตอนที่แม่บีบมอง พอข้าวจาก เช็ดข้าวแล้วก็ข้าวมันยังไม่สุกนะอยู่ที่ยังเป็น สุกดิบๆเอาข้าวสารที่ หุงแล้วนะที่แต่ยังไม่สุกนะอยู่พอเช็ดน้ำออกแล้วก็ตั้งให้มันสุกเนาะ ตรงนั้น มา มาเคี้ยว กับปากมาเคี้ยวก่อนที่จะเคี้ยวก็ล้างปากให้สะอาดอยู่เพราะว่า กินหมาก บางทีล้างไม่สะอาดเลยเวลาเคี้ยวเสร็จแล้วก็มาใส่ กับใบตองนะอยู่ใช่ไหมมาใส่กับใบตอง มีสีอยู่สีของหมาก แล้วก็มาใส่กับเกลือโรยเกลือนิดหน่อย แล้วก็หรือว่ามาใส่กับ หม้อเล็กๆหรือว่าเป็นขันก็ได้ที่แม่ทำ แล้วก็ มาเคี้ยวมาต้มให้มันสุก ใส่เกลือแค่นั้น ถ้ามีกล้วยโดยเฉพาะกล้วยน้ำว้า กล้วยน้ำว้าสุกๆมาป่นให้มีรสหวาน รสเค็ม แค่นั้นเลย เนี่ยจากการเคี้ยวการ เรียกว่าบดจาก ปากของแม่ แม่ดูแลถึงขนาดนี้นะมาพูด นี่คืออาหารมื้อแรกอาหารที่ลูกได้กิน จากข้าวที่บดจากปากของแม่จากปากของแม่ออกมา นี่ ภาระของแม่หนักหนักมากจนเลี้ยงจนถึงว่า ลูกเดิน ลูก เริ่ม ลืมตาใช่ไหมเริ่มลืมตา เริ่มรู้สึกว่าประมาณเดือนสองเดือนหรือประมาณ เดือนสองเดือนสามเดือนไปเรื่อยๆการพัฒนาก็จะไปเรื่อยๆ เรารู้ว่าถ้าลูกเป็นไข้อาการเป็นยังไง ถ้าลูกไม่สบายอาการจะเป็นยังไงลูก ถ่ายไม่ออกเนี่ย ทั้งน้ำฉี่ ทั้งอุจจาระในปัสสาวะมันไม่ออกมีวิธีแบบไหนบอกพ่อปรึกษากับพ่อ จะมียา ให้ระบายออกมาให้ได้ แต่ว่าลูกไม่สบายหายใจไม่ออกทำยังไง แม่บางคน ใช้ปากให้ดูดทางจมูกให้ ลมมันเข้าไปได้ ดูดน้ำมูกออก โดยไม่มีความรังเกียจอะไรเลย นี่คือความรักของแม่ ดูแลจนถ้าลูกไม่สบายวันไหนก็ มันจะมีว่าหมอประจำหมู่บ้าน แต่อาตมาก็มีรุ่นอาตมา ก็มีกันทุกคน หมอคนนี้เป็นหมอประจำหมู่บ้านก็ มาใช้วิธี แบบเป่าแบบอะไรก็แล้วแต่ เขาจะมีวิธีของเขา แล้วเขาจะมีเป็น เวลาบูชาทุกวันวันพระ จะตั้งไว้บนเป็นเรียงเป็นแถวเป็นรูปบุคคลเขาจะมีบุคคลอันนี้เป็นครูเขาเรียกว่าเป็นครู ถ้าผิดอะไรก็ขอขมา ขันธ์ห้าขันธ์แปด โดยมีหมอเนี่ยช่วยดูแลลูกของตัวเอง ถ้าหากว่าลูกคนไหนถ้าไม่สบายคือคนอื่นเขามาจับหัวมาจับศีรษะไม่สบายผิดครู นี่ คือวัฒนธรรมหรือว่าความรู้ ที่เขานับถือกันมา นี่คือดูแลให้นอกจากพ่อแม่ดูแลแล้วจะมีครู เรียกว่าครูผู้นำพิธีต่างๆที่เรามองไม่เห็น เป็นครูอีกขั้นหนึ่ง ดูแลเราดูแลลูกของเรา นอกนั้น ก็ถ้าถึงเวลาไปเรียนเนี่ยถึงเวลาจะสอนลูก ก็คือครูเป็นครูของลูกก็คือเป็นคนสอนก่อนว่า คนนั้นคือใครคนนี้คือใครให้เรียกว่าอย่างไรให้พูดว่าอย่างไร คงไม่มีภาษาไทยหรอกนะโยมเนาะคงไม่มีหรอก พ่อแม่สมัยก่อนสอนลูกไม่เหมือนปัจจุบันสอนลูกด้วยภาษาไทยทำไมต้องสอนภาษาไทยทำไม เพราะว่ามันจะเวลาเข้าเรียนจะได้รับรู้ภาษาไทย เขาพูดยังไงภาษาไทยเขาพูดยังไงเรียกพ่อเรียกแม่ เรียกครูเรียกเพื่อน เรียกทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ใกล้ตัวที่เป็น คำสอนที่เป็นที่ครูบาอาจารย์สอนแล้วก็มันจะคุ้นเคยกับภาษาไทย เพราะว่าได้รับจากพ่อแม่ในสมัยปัจจุบันนะ ส่วนสมัยก่อนนั้น ไม่ เพราะว่าพ่อแม่ก็ไม่รู้ภาษาไทยบางทีก็จบป .4 ยังไม่ถึงป .4 เลยแม่ของอาตมาไม่จบป .4 นะ พ่อนี่จบเลยแต่แม่ไม่จบ แต่ว่าเก่งเรื่องคณิตเลขคณิตอยู่เก่ง ใช้อะไร ใช้นับ1 ถึง 10นี่แหละ ภาษาของเขาเองมันเขารู้ไปถึง100นะเขาเก่ง ใครมายืมอะไรไปเขาจะบันทึกไว้หมดเลย สมมติว่ามายืมข้าวกี่กระเชออย่างนี้ ขีดไว้หมดเลย อย่างนี้เป็นต้นไม่จบแหละแต่อาศัยการคุ้นเคย อาศัยคำสอนจากพ่อแม่นั่นแหละไม่ได้จากครูนะเพราะเรียนไม่จบ แม่เนี่ยเป็นคนแรกเป็นคนโตของครอบครัวไม่มีเวลาไปเรียน ทำภาระหลายอย่าง สมัยก่อนก็ไม่จริงจังกับเรื่องการเรียน เพราะอย่างนั้น ฉะนั้นต่อพ่อแม่เนี่ย เพราะว่าแม่เนี่ยมีภาระ หนักมากกว่าพ่ออีก ภาระในลูกของตัวเอง ภาระใน ครัว ภาระในการบ้าน หนักมากนะ ฉะนั้นผู้มีพระคุณที่ยิ่งใหญ่ที่สุด อะไรก็แล้วแต่ ให้เริ่มต้นว่าแม่ แม่ พระพุทธองค์บอกว่า จะตอบแทนบุญคุณพ่อแม่อย่างไร คือกตัญญูกตเวทีเนี่ย ท่านบอกว่า ถ้าไม่สามารถ ตอบแทนด้วย การทำงานแทน สิ่งที่ดีที่สุดก็คือ เลี้ยงดูท่าน อะไรก็แล้วแต่ ที่ท่าน อยากทานที่ท่านอยากใช้ หรือว่า ตอบแทนด้วยการ ปฏิบัติ ตัว เป็นคนดี ไม่ทำความชั่ว ไม่ทำให้พ่อแม่ต้องลำบากใจ ตรงนี้ เป็นการตอบแทนที่ ได้ผล อย่างที่สุด ในระหว่างที่ท่าน ยังมีชีวิตอยู่ มัน ทำใจลำบากนะโยมการจะอยู่พ่อแม่ ที่ มีอายุมากเนี่ยเราต้องทำใจอย่างที่สุดเราต้อง มีความอดทนอย่างที่สุดเหมือนกับพ่อแม่ที่เลี้ยงเราดูเรามายังมีความอดทนมากที่สุด เวลาเราไม่สบาย หรือว่าเวลาเราเป็นทุกข์ พ่อแม่เป็นทุกข์มากกว่า อย่างอาตมาตอนที่มีความไม่สบายอยู่ประมาณ6 เดือน นั่นแหละพ่อแม่ไม่ได้ไปไหน อยู่กับ อาตมาตลอดแล้วก็ พ่อเนี่ยไปทำนา นั้น6 เดือนเต็มๆมาอยู่ครึ่งปี เป็นนั้นป่วยแล้ว นอนลุกไม่ขึ้นหรือว่าป่วยติดเตียง6 เดือนเต็มๆแม่ผอมมากเลยเพราะดูแลไม่ได้หลับไม่ได้นอนบางครั้งปวด ทั้งตัว มันเดชะบุญอย่างไรด้วยอานุภาพอะไรไม่ทราบ ได้กินยาสมุนไพร ได้ไปหาหมอหลายหมู่บ้านไม่เจอไปเจอคนหนึ่งที่เขาเก่งเรื่องสมุนไพร พอกินยานี้ลงไปมันโล่ง โล่งเลยนี่ก็ เส้นสายฟื้นขึ้นมาได้แล้วก็ลุกขึ้นพอลุกขึ้นได้ ไปเลยทีนี้โอ้ดีใจมาก พ่อแม่ ตอนที่ป่วยอยู่6 เดือนมีใครมาเยี่ยมญาติพี่น้องมาเยี่ยมหรือว่าทั้งหมู่บ้านยังไม่ไปไม่รอดแล้ว เตรียมตัวได้เลย พ่อแม่เฝ้าแม่เฝ้าทั้งคืนที่ไม่ได้นอน แต่มันความมีรู้สึกแค่ ช่วงจากเอวขึ้นมาจากศีรษะถึงเอวนั้นนอกนั้นที่เป็นขา ทั้งหมดนี้ ลุกมาวันนี้ไม่ได้มีความรู้สึก มาจนเป็นปัจจุบันเลยว่าที่แหละพ้นจากการที่ตั้งแต่ เล็กๆไม่สบายตอนนี้มันเริ่มมีผลที่ต้องมาเดินไม่ค่อยได้เดินไม่ค่อยตรงเพราะว่า ผลน่าจะเกิดจากการตกต้นไม้ ตก ครั้ง ร้ายแรงก็คือสลบ ครั้งที่สองเนี่ยก็ อันนั้นไม่สลบเลยแต่ว่าไม่ก็บาดเจ็บครั้งที่สามครั้งที่สี่อะไรไม่รู้อยู่ มันประมาณ 4-5 ครั้งนะทั้งหมด แต่ที่ร้ายแรงที่สุดคือสลบ นั้นนะมันวันนั้นก็คือที่ไปขึ้นต้นสกรองนะโยม ทำไมจำได้ นั้นเลี้ยงวัวนะเลี้ยงควายหลังจากไถนาเสร็จแล้วก็ ยังมีเวลาอยู่หน่อย ก็ปล่อยจากไถเสร็จแล้วก็ให้วัวมันกิน หญ้าแล้วไป แล้วก็ถึงเวลาก็จะ ไล่ควายกลับบ้านตอนนั้นก็ยังช่วงมีเวลาประมาณ4 โมงกว่าๆเนี่ย ก็หิวพอมองเห็นต้นอันนี้แหละ แล้วก็ขึ้นไปเก็บลูกมันเพื่อจะมาทานเพราะยังเด็กนั้นประมาณ 12-13 ขวบ 12-13 ปี ตอนขึ้นไปรู้อยู่ว่ากิ่งนี้เป็นกิ่งที่ตายไม่เหยียบนะ ไปเก็บลงมาได้มีเพื่อนอยู่คนหนึ่งเป็นผู้หญิงนะ ก็เขาก็ อยู่ข้างล่าง พอลงมาเสร็จแล้วพอลงมาไปเหยียบตรงนั้นพอดีกิ่งมันพอดี รู้สึกวุบและหายไปเลย มีผู้หญิงคนนั้นแหละอุ้ม เรียกวิ่ง มาหาพ่อที่บ้าน มาหาแม่ที่บ้าน ร้องไห้เลย อุ้มมาแล้วก็พ่อพอเห็นว่าเรา สลบอยู่นะ ใช้น้ำฉี่นะอยู่น้ำฉี่มีผลมาก ให้ดื่มพอดื่มปุ๊บไอ้ที่หน้าอกที่มันแน่นเนี่ยมันจะโล่งมาทันทีเลยโล่งตอนนั้นน่ะหายใจรู้สึกตัวอู้ ฟื้นแล้ว
ที่โล่ง
นั่นแหละน้ำฉี่เราอยู่แน่นอนมาก นอกนั้นก็เป็นน้ำสมุนไพรอะไรไม่รู้เขาต้มให้ฉันหายตั้งแต่หายเลยอยู่ไม่ได้ไปหาหมอนะ แต่มาว่าที่ตมาเดินไม่ตรงเนี่ย ที่เดินไม่ตรงตอนนี้มันมีผลตั้งแต่ตอนนั้นนะ ที่ตมาคิดว่านะเพราะว่า คนที่เคยตกต้นไม้ หลายคนที่เป็นปลูกต้นไม้นะเขาจะดูตรงนี้ว่าพอมีอายุมากแล้วผลมันจะเกิดมาทันที คือมันคล้ายๆกับมันไม่ตรงอยู่แต่มารู้เลยว่าขานี้มันไม่ตรง เวลาเรานั่งยองๆจะนั่งไม่ได้เลยนะมันจะบิดมาอย่างนี้ <laughs> มันจะเบี้ยวมาขาข้างหนึ่งเบี้ยวมานั่งไม่ได้ต้องยองนั่งไม่ได้ ขนาดนั่งพับเพียบขนาดนั่งขัดสมาธิกันไม่ได้ ก็พยายามบริหารอยู่ปัจจุบัน นี่คือผล ที่ว่าป่วยอยู่ประมาณ6 เดือนกว่า ฟื้นขึ้นมาก็ได้มาบวช นี่คือ เป็นผลกรรมอยู่แต่ว่าดูที่ว่า6 เดือนแม่ดูแลตลอดเลย
เราบูเฮ้ย
นั่นแหละฮะยังเป็นเด็กอยู่ ยังเป็นวัยรุ่นอยู่ แล้วก็ไม่ทำงานอยู่ยังเรียนอยู่ที่นั่นเรียนป.3 ป.4 นี่คือ อยากจะเล่าที่เล่ามาเนี่ยมันเป็น บุญคุณของพ่อแม่ที่ ดูแลโดยเฉพาะแม่เนี่ย บางวันยังไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยใกล้ๆนอนอยู่ใกล้ๆมาไปไหนไม่ได้อยู่ ทั้งน้ำฉี่ทั้งปุสสาวะเอาจะรับปัสสาวะมาแม่ดูตลอดเลย อาตมาที่บอกว่าโอ้โห ไม่ใช่ธรรมดาถึงตอนนั้นแล้ว มันพ้นมาได้ยังไงเรียกว่ายังมีบุญบารมีอยู่ที่ได้มาแต่จากนั้นก็ พอถึงอายุบวชก็บวชเลยอยู่นะ บวชก็จะถึงปัจจุบัน ตอนนี้ก็ประมาณ47 กว่าปีอยู่46 47 ปีพรรษานี้47 ปี ถือว่าคุณบุญคุณพ่อแม่เนี่ยมหาศาล ถ้าหากพวกเราอย่างพ่อแม่ของอาตมาไปหมดแล้วก็พยายามระลึกถึง ตอนที่ไปเรียนอินเดียก็เหมือนกันตอนนั้นว่า ตอนนั้นแม่ยังอยู่แต่พ่อเสียในระหว่างที่ เรียนอยู่นะอยู่ อาตมาขอลาเขากลับเมืองไทย พอมาถึงลงจาก เครื่องบินมาถึงวัดตอนนั้นอยู่วัดโคนนอนนะ ทีนี้ก็ให้โยมมารับตอนกลางคืน รับไปบ้านไปถึงบ้านมีกลิ่นศพนะอยู่ กลิ่นแรงมากเลย พ่อมาแม่บอกว่าไปจุดธูปบอกหรือยัง บอกพ่อหรือยัง ยัง อาตมาก็ไปจุดธูปบอก หายอยู่กลิ่นหายเลยนะ กลิ่นของศพหายนั่นแหละบอกว่าพ่อมาถามมาหรือยังพ่อถามพระพ่อถาม หลายหลายคนนะที่เจอแบบนี้แม้แต่ญาติอาตมา ก่อนที่อาตมาจะมาถึงมัน5 คืนแล้วอยู่5 วัน 5 คืนกลับจากอินเดียเนี่ยมาถึง บ้าน5 วัน 5 คืน นั่นแหละได้กลิ่นศพนี่แหละ ผสมกับกลิ่นธูป เนี่ยบอกว่าไปจุดธูปเทียนบอกเลยถึงจะหายก็หายจริงๆเหมือนพิทิ้งเลยอาตมาถึงเชื่อว่าโอ้นี่วิญญาณคือมีจริง แต่เรามองไม่เห็น หลายคนพอเขาพูดถึงเรื่องอย่างนี้อาตมา คือว่าใช่นี่คือเราสื่อถึงกัน สื่อถึงกันจริงๆฉะนั้นวันนี้เป็นวันที่สำคัญวันหนึ่งของพวกเรา ชาวพุทธแล้วก็ที่นับถือพุทธศาสนาและก็ประเทศไทยเรา มีพระมหากษัตริย์ที่พวกเรานับถือว่าเป็นแม่แห่งชาติ เป็นพ่อแห่งชาติ เราทำบุญเพื่อ แผ่เมตตาไปให้ พระราชินี พระราชินีของเราซึ่งถ้าเราแผ่ส่วนบุญไปให้เรียกว่าถ้าเราอุทิศเนี่ยอุทิศให้กับคนที่ล่วงลับไปแล้วได้อยู่ ถ้าเป็นว่าแผ่เมตตา สุนงามคุณงามความดีก็คือ คนยังมีชีวิตอยู่นะเรียกว่าแผ่เมตตา ต่อไปเราตั้งใจ นั่งสมาธิ เพื่อให้จิตของเรามั่นคง เราจะได้แผ่เมตตาแผ่คุณงามความดีไปถึงคุณ แม่คุณพ่อแล้วก็ผู้มีพระคุณทั้งหลาย ที่ มีบุญคุณต่อเรา ประมาณสัก5 นาที ว่าตามโอกาสาโอกาสา
โอกาสะโอกาสะ
ณโอกาสบัดนี้
โอกาสวันนี้
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอสมาทาน
สมาทาน
ซึ่งพระกรรมฐาน
พระกรรมฐาน
ขอคณิกะสมาธิ
สมาธิ
อุปจารสมาธิ
จารสมาธิ
อัปปนาสมาธิ
ปนาสมาธิ
และวิปัสสนาญาณ16
วิปัสสนาญาณ 16
จงบังเกิดขึ้น
บังเกิดขึ้น
ในขันธสันดานของข้าพเจ้า
ในขันธสันดานของข้าพเจ้า
ข้าพเจ้าจะตั้งสติกำหนดไว้
ข้าพเจ้าตั้งจิตกำหนดไว้
ที่ลมหายใจเข้าออก
ลมหายใจเข้าออก
หายใจเข้ากำหนดรู้
ใจเข้ากำหนดรู้
หายใจออกกำหนดรู้
ใจออกกำหนดรู้
3 หน 7 หน
สามหนเจ็ดหน
100 หน 1,000 หน
ร้อยหนพันหน
ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
โยมตั้งใจ สำรวมกายสำรวมวาจา